วันนี้อยากจะ พูดถึงเรื่อง กัญชานะฮะ แต่เป็นกัญชาที่ทำสำเร็จรูปแล้วหรือที่คนไทยเรียกว่าน้ำมันกัญชา แต่ผมไม่ได้ใช้ของที่ทำในเมืองไทยนะฮะ ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วครับผม แพ้ แล้วก็โดนหลอน <laughs> ผมเลยใช้อันนี้ก็ ของฝรั่งเศส ของอเมริกาของเยอรมันมีเยอะแยะแต่ว่าเที่ยวนี้ ทางหมอคลินิกคือหมอเยอรมันนะฮะหมอเยอรมันที่มาเปิดคลินิกในเมืองไทยเนี่ย ก็เอามาฝากตัวนี้ เห็น CBD เนี่ยก็เป็น ตัวที่สกัด เหลือแต่ สารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะไอ้ที่ทำให้มึนเมาเนี่ยก็ออกไป ก็ พอเชื่อถือได้นะมีอะไรก็บอกต่อ มีอะไรดีก็แนะนำกันไปส่วนที่ใครจะ เอามาใช้หรืออะไรก็อยู่ในวิจารณญาณและทำไมผมต้องใช้ ก็เรียนให้ทราบเมื่อครั้งก่อนๆแล้วว่าผมนี่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ก็ไปรักษาอยู่กับคลินิกหมอเยอรมันนะฮะ หมอเยอรมันเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงเยอรมัน อยู่ที่ตึกนี่ เกสรทาวเวอร์ทูชั้น 11 ชื่อคลินิกมิสควัน มาร่วมคนกับคนไทยเปิดอยู่ที่นี่ ก็แนะนำ ให้ใช้กัญชาตัวนี้ แต่ก่อนที่จะมาถึงตัวนี้เนี่ย ผมใช้ ของที่ทำในเมืองไทย ใช้มา 4-5 ปีแล้ว ก็มี นายแพทย์จากโรงพยาบาลใหญ่เป็นผู้แนะนำให้ผม แล้วก็บอกว่าการใช้นั่นนะ ต้องเพิ่มปริมาณให้มาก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  ไอ้เราก็อยากจะพิชิตมะเร็งให้หมดไปโดยเร็ว ก็ ตอนแรกๆก็หยดหนึ่งก็มันก็ไม่ก็รู้สึกมันไอ้เรื่องหลับเนี่ยทำให้หลับนะ ตอนหลังก็ กดเข้าไป เต็มที่เลยเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นหลอดอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหนี่มันจะหยดอยู่แล้วบีบปรื๊ดเข้าใต้ลิ้นนะฮะ โอ้มันคงหลายหยด หลายหยด หลอนเลยหลอนนี่เสียคนเลยเสียคนจริงๆเลย ทุกอย่างนี่ การมองเห็นการรับรู้นี่มันผิดไปหมดเลยที่คำลนสมบูรณนนท์เขาร้องเพลงว่าเห็นช้างเท่าหมูนี่เรื่องจริงนะฮะ ขนาดที่ผมจะไปล้างหน้าไอ้ ท่อ ที่ปล่อยน้ำลงเนี่ยโอ้โหมันกว้างใหญ่ยังกับเหวผมกลัวร้องสุดเสียงเลย นี่คือเห็นภาพหลอนแล้วมันก็จะบินได้บินไปบินมาแล้วนี่เราบังคับไม่ได้เนี่ยสิมันบางทีมันเอาหัวทิ่มมาแล้วก็กลัวตกร้องโวยวายลั่นไปหมดเนี่ยขี้กลัวเป็นที่สุด ทีนี้มาใช้ของ อันนี้ของฝรั่งเศสนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายชัดๆให้ดูเขาก็แนะนำไว้ข้างๆเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกฮะแต่ว่ามันมี ภาษา2 3มีรูปหยดเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็3หยด <laughs> โอ้หลับสบายดีรวดเดียวเลยรวดเดียวเลยนะตั้งแต่ เข้านอนเที่ยงคืนกว่าก็จะหลับประมาณสักตีหนึ่งเนี่ย7 โมงเช้าแล้วรวดเดียวไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะ แต่ยังมีโลลาซีแพมอยู่ โลลาซีแพมก็ค่อยๆลด ค่อยๆลดจาก 1.5 ให้เหลือ 1 คู่กับ กัญชา ทีนี้ว่า มันจะช่วยรักษามะเร็งรักษาอะไรอย่างอื่นไหมเนี่ย ต้องดูกันระยะยาวส่วนมะเร็งนั่นนะ ผมก็ ยังไม่ไว้ใจทีเดียว ไปโน่นฮะ ฉายแสง ฉายรังสีรับกันรังสีที่ จุฬาลงกรณ์เนี่ยตึกว่องวานิช44 ครั้ง แล้วก็ไป ตรวจต่อทุกๆ6 เดือน ค่า PSA ยัง 0.0 ยังน้อยมากนะแล้วก็ความรู้สึกทางเพศ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงใช้ได้ <laughs> มีดีก็บอกต่อ อะไรดีก็ว่าดี <laughs> แต่การจะใช้นะอยู่ใน วิจารณญาณของคุณนะฮะหาซื้อได้ที่ไหน ขวนขวายเอาเองนะในเมืองไทยก็มีของฟรี แต่ว่า บอกแล้วนะผมเคยเมามาแล้วของเมืองไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจในการสกัดเอาสารพิษออกเนี่ย แน่นอนไหมแต่ของฝรั่งเนี่ยผมเชื่อแน่นอนสวัสดีครับ